ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำข้าราชการศึกษาดูงานการปลูกพืชสวนครัว บริษัท อีสท์ เวสท์ ซีด จำกัด ในวันนี้บริษัท อีสท์ เวสท์ ซีด จำกัด ถนนไทรน้อย บางบัวทอง ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ดอกเตอร์สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ศึกษาดูงานปลูกพืชสวนครัว กระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชครัว ที่บริษัท อีสท์ เวสท์ ซีด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารมาเป็นแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนปลูกผักสวนครัวในช่วงที่ประเทศไทยประสบสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะได้นำความรู้จากการศึกษาดูงานปลูกพืชสวนครัวไปต่อยอดตามโครงการ คนนนท์ร่วมใจ ปลูกผักบ้านฉัน แบ่งปันบ้านเธอ ในระดับหมู่บ้านและชุมชนให้มีความยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนได้บริโภคผักปลอดไร้สารพิษ มีสุขภาพที่ดีตลอดไป นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน